คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยให้รักดูแลชีวิต ไทย ประกันชีวิตปากดีขนาดนี้ ช่วยดูแลช่องปากและฟัน มดดำเลือก ยาสีฟัน Wonder Smile เครื่องปรับอากาศ Carrier save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
ถ้าเป็นตะกรุดของครูบาท่านก็ตะกรุดการสะท้อนถ้าเป็นรุ่นแรกก็อย่างนี้
ตังสเมตตาปทันตาวิคิตาจิตาปริตัง
ความว่าสำเร็จหรือศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษคำหนึ่งคำว่า success
สาธุ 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 ถือเคล็ดเราก็จะออกไปไหนแล้วก็ยกมือสาธุอธิษฐานจิตขอพรขอโชคขอลาภจากพระอุปคุตปราบมารหรือว่ารุ่นไหนรุ่นกินไม่หมดกินไม่เสี่ยงก็ยิ่งกินยิ่งมายิ่งหา ยิ่งรวยเนี่ยมันก็มีหลายอย่างถ้าเป็นตะกรุดของครูบาท่านก็ตะกรุดการสะท้อนถ้าเป็นรุ่นแรกก็อย่างนี้อันนี้การสะท้อนคือว่าแคล้วคลาดคุ้มครองแก้ปูนใสคนอิจฉาคนไม่หวังดีกับเราสะท้อน ไปสะท้อนกลับไป
ตะกรุดกาสะท้อนที่จัดสร้างโดยครูบาน้อยเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลนั้นเป็นอีกหนึ่งของขลังที่ขึ้นชื่อที่มีคนล่ำลือถึงความขลังเป็นอย่างมากจนมีการเล่าขานสืบต่อกันมาจนชื่อเสียงโด่งดังและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย
แล้วแล้วตัวพี่เองเคยมีปาฏิหาริย์เกี่ยวกับพระอุปคุตเกิดขึ้นกับชีวิตไหม
อ่าจริงๆแล้วตัวเองนี่เชื่อว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่เราตั้งใจทำตั้งใจทำจนเราทำอะไรแล้วสำเร็จนะครับสิ่งนั้นน่ะจะเกิดเป็นปาฏิหาริย์เพราะว่าจริงๆแล้วความว่าสำเร็จหรือศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษคำหนึ่งคำว่า success
อืม
success แปลว่าสำเร็จเพราะฉะนั้นคือถ้าเราตั้งใจทำเพราะฉะนั้นเราปักธงไว้เช่นเรามา ตั้งจิตนะครับเพื่อที่จะอ้างเอาคุณของท่านให้เป็นเป้าหมายพอเราตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บเราพยายามใช้ความพยายามของเราเราทำจนถึงจุดสำเร็จนั่นคือปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่มีปาฏิหาริย์
ต้องสองอย่างนะคือต้องตัวเราด้วยแล้วก็ต้องพึ่งบารมีท่านด้วยเหมือนกัน
ตามความเชื่อนั้นพระอุปคุตเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากหากใครได้ใส่บาตรกับพระอุปคุตแล้วบุคคลผู้นั้นจะเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสุขภาพแข็งแรงรักยืนยาวมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นกับชีวิต นอกจากนี้พระอุปคุตมีพุทธคุณโดดเด่นด้านโชคลาภและคุ้มกันภัยพิบัติอันตรายทั้งปวงอีกด้วย
สาธุ สาธุ สาธุ
และแน่นอนครับอย่างที่มดดำบอกว่าพระอุปคุตน่าจะเป็นพระที่มดดำ ทั้งหมดวันนี้คชาภาพาไปมู
ยังไงแม่
มันคือเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ตัวเองไม่มีอะไร
อืม
แล้วบางคนหลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยเห็นบูชาพญานาคเขาบอกทุกวันนี้พระอุปคุตยังมีชีวิตอยู่นะ
อ่าใช่
ยังมีชีวิตอยู่แล้วคนที่ตักบาตรคนที่อุปถากพระอุปคุตคือพญานาคทุกหมู่เหล่า เขาจะรอจนกว่าพระศรีอริยะเมตไตรลงมาเกิด ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้กับพระอุปคุตบอกให้รอเออพระศรีอริยะเมตไตรลงมาเกิดแล้วพระอุปคุตถึงจะไป
ได้ไปเกิด
ปรินิพพาน เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าพระอุปคุตเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชเยอะเหลือเกินเราจะเห็นไหมฮะตามวัดภาคเหนือที่เราไปทั้งหมดเนี่ยจะมีพระอุปคุตหมดเลยถ้าประเทศพม่าเปิดฉันพาพวกเธอไปเนี่ยเธอจะเห็นทุกวัดเนี่ย ข้างหนึ่งจะเป็นพระศิวลี
ครับ
ข้างหนึ่งจะเป็นพระอุปคุต
ครับ
ครูบาน้อย เป็นอีกหนึ่งองค์ที่มาดำสักการะบูชาแล้ววันนี้ครูบาน้อยก็ได้มอบ เหรียญ ครูบาน้อยนะฮะซึ่งมีพระอุปคุต แล้วก็รุ่นนี้พี่ครูบาน้อยบอกว่าเหมาะสำหรับคนยุคนี้ กินไม่หมด เห็นไหมฮะลักษณะของพระอุปคุตคือจกบาทอยู่ หมายถึงเราจะมีกินมีใช้มองมองขึ้นไปบนฟ้าก็คือเราจะมีกินมีใช้ไม่ไม่จบไม่สิ้นและที่สำคัญรุ่นนี้ จะมีการบรรจุตะกรุดสะท้อน ซึ่งท่านให้เรามาหมดวัดเลยนะฮะปกติเมื่อก่อนท่านให้บูชาองค์ละสามร้อย สามสี่ร้อยบาทเนี่ยแต่วันนี้ท่านเอากลับรู้สึกวันนี้ราคามันไม่เหลือแล้วอ่ะ เมื่อก่อนท่านทำเอาไว้ไว้สำหรับแจกลูกศิษย์ลูกหาตอนท่านปฏิบัติธรรม ท่านก็จะทำเอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็อันเนี้ยท่านก็เลยเอามาแจกกับทุกๆคนนะฮะวันนี้อยู่ที่มดดำหมดแล้วเอามาทั้งทั้งวัดแล้ว
รุ่นนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วนี่
ไม่มีอีกแล้วเอามาทั้งวัดเลย
ครับ
อย่างที่บอกนี่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ของเซนชวสแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับตัวเองมากที่สุด เทปเนี่ยน่าจะเหมาะกับตัวเองมากที่สุดเพราะว่าเป็นน้ำหอมของตัวเอง
ครับ
หลายๆคนเนี่ยอย่างมาตูมได้โอกาสใช้เซนชวสเป็นไงบ้าง
คือหนูขโมยพี่มดดำมาตั้งแต่พี่มดดำมาคือต้องยอมรับว่าตอนนี้มาดามฟินนะครับกลิ่นเซนชวสอะถ้าพูดถึงเซนชวสอะพี่มดดำกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ไม่พอ ทนจริงๆฉีดตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่
เราจะเข้านอนตอน สามสี่ทุ่มอ่ะ
ยังได้กลิ่นอยู่เลย
ก็ยังเป็นกลิ่นตั้งแต่เช้า
ถูก
กลิ่นติดทนนานจริงๆเลยตอนเช้าฉีดกลิ่นจะเป็นแบบนึงพอตอนบ่ายแดดเราเริ่มแบบเรียกว่าเหงื่อออกกลิ่นเขาก็ธรรมชาติอ่ะเขาจะเปลี่ยนอีกกลิ่นหนึ่งที่หอมแบบอีกแบบนึงเป็นเอกลักษณ์อันนี้ก็คือกลิ่นเซนชวสที่ขายดีมากของ
ซึ่งก็แปลกว่าแต่ละคนเนี่ยฉีดก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
แล้วมันก็จะปรับตามเหงื่อกลิ่นตัวใครกลิ่นตัวมันก็จะเป็นลักษณะนั้นคือตอนแรกที่ทำเซนชวสเนี่ยพูดทั้งข่าวใส่ไข่ทั้งคชาภาเนี่ยก็บอกว่า อยากใช้เป็นน้ำหอมที่แบบกวนประสาทอะ
อ่ะยังไง
แบบเดินผ่านปุ๊บพี่ใช้น้ำหอมอะไรอะ
ใช่ เข้าใจ
คนต้องทัก
คนอยากรู้ว่า
คนอยากจะรู้แต่ตัวแรกจริงๆแล้ววันนี้คุณลองใช้อาบน้ำเสร็จนะ นี่โลชั่น
อ๋อโลชั่น
เป็นกลิ่นเดียวกับ
เป็นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมเลย นี่ โลชั่น Sensuous ซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมเลยจริงๆฮะซึ่งหนึ่งมันบำรุงผิวปุ๊บแล้วมันจะทำให้น้ำหอมเนี่ยละมุนมากขึ้น อย่างฉันก็ต้องการเป็นละมุนี อย่างพวกเธอเนี่ยเป็นผู้ชายที่ออกกำลังกายกันอย่างเงี้ยอย่างไอ้ปูลองทาเข้าไปนะเนี่ยแบบเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปเลยแล้วก็ฉีดน้ำหอมไปมันก็จะเป็นกลิ่นที่แบบว่าความมั่นใจเสริมความมั่นใจให้กับเราได้ตรงนี้จริงเลย ตัวอีกหนึ่งตัวที่เริ่มต้นของมาดามฟินที่เรารู้จักกันคือ
ตัวเนี้ยฟิน in Black พี่มดคือตัวเนี้ยท่านผู้ชมต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวที่ best seller ของมาดามฟินทุกๆคนรู้จักแบรนด์มาดามฟินมาจากตัวนี้ไอ้ที่เขาเรียกกันอีน้ำหอมผัวหลงไงคือตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็น feel แบบต่อให้คุณเป็นสาวออฟฟิศเป็นพนักงานเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดฉีดตัวเนี้ยปุ๊บอะผู้ชายรักผู้ชายหลง ซึ่งนี่ก็มีโอกาสรีวิวตัวเองก็หลงจริงๆก็ดีก็ดีจริง
ๆหมายถึงผู้ชายหลงแล้วมาหาพี่ไม่เจออย่างนี้เหรอ
ใช่ไม่เจอไม่เจอของมีค่าพี่เลย แต่มันหอมมากจริงๆครับคือฟิน in Black มันจะเป็นตัวที่ยูนิเซ็กซ์พี่มดไม่ว่าเพศไหนก็ใช้ได้จะผู้หญิงก็ได้ผู้ชาย
ก็
ใช้ได้เหมือนกันกลิ่นติดทนานและที่สำคัญเขามีนี่แล้วเหมือนกันครับ
โลชั่นน้ำหอม
โลชั่นน้ำหอมนะครับผมฟิน in Black เหมือนกันก็คือกลิ่นโทนเดียวกันเลย
ถูกของปู
ของปูล่ะ
ของผมเนี่ยบอกเลยว่าผมชอบตัวนี้มากมันคือ Ocean นะครับเป็น Men Collection ซึ่งบอกเลยว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายที่โคตรดีดียังไงใช่ไหมมันเป็นน้ำหอมที่กลิ่นแพงมาก
อยากอยากลองดู
คืออย่างนี้อ่ะลองดูอันนี้ผมก็ฉีดมาเหมือนกัน Ocean ซึ่งตัวเนี้ยผมเคยให้ผู้หญิงอ่ะลองปิดตาลองทายดูว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ย
เป็นอะไร
คิดว่าราคาเท่าไหร่
เอออ่ะ
เขาบอกว่าประมาณบางคนก็บอก สามพัน กว่าบาท สี่พัน ซึ่งบอกเฮ้ยกลิ่นแพงใช่ไหม
เคาน์เตอร์แบรนด์เลยไง
เออซึ่งราคาไม่แพงแล้วกลิ่นแบบมันแบบขู่แพงมากตัวเนี้ยและอย่างใครที่ฉีดกลิ่นนี้นะครับคือจะเป็นผู้ชายแบบละมุนสมมุติคุณคุณเป็นคนที่แบบดูเข้าหายากดูแบบไม่น่าจะคุยง่ายอ่ะพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ลุคคุณอ่ะดูละมุนขึ้นแล้วคนอ่ะกล้าเข้ามาพูดคุยใช่
เอาเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่จะไปดีลงานกับลูกค้า
ถูกต้อง
หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะว่ามันมีความอบอุ่นเนี่ยนะพอได้ดมกลิ่นมันจะมีความอบอุ่นละมุนเข้าถึงได้
ถูกต้อง
ผู้ใหญ่สายเปย์อะไรอย่างงี้
สายเปย์
ครับผม
นะครับ
แปลกอยู่อย่างมาดามฟินเนี่ยเขาทำเพื่อ
ผิวเอเชีย
คนเอเชียของประเทศไทยเราเนี่ยมีแค่ร้อนกับฝน ซึ่งมาดามฟินมันจะตอบโจทย์เวลาที่เราเหงื่อออกเวลาที่อากาศร้อนๆจริงๆคุณลองดูมันก็จะเสริมสร้างความมั่นใจเนี่ยแหละท่านผู้ชมฮะวันนี้เราเอามาหมดมาทั้งวัดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะฮะ หมายถึงว่าเอาพระอุปคุตไปบูชาวินาทีนี้พระอุปคุตเนี่ยน่าจะเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ตัวมาดามเองคิดว่าวันนี้พาไปมูทุกจุดแล้ววันนี้นะฮะเอาง่ายๆเลยนะครับคุณได้น้ำหอมเซนชวสของมาดามเองเนี่ยหนึ่งขวด โลชั่นเซนชวสอีกหนึ่งเป็นสองนะฮะหนึ่งเซตซึ่งปกติเนี่ยเซตเนี้ยให้คุณไปซื้อโปรโมชั่นที่ Eve and Boy นะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เซตเนี้ย
เซตเนี้ย
คุณไปเช็คได้เลยตอนเนี้ยมาอยู่ที่ EVEANDBOy พันสองร้อยเก้าสิบแต่วันนี้คุณได้ Fin in Black กับโลชั่นอีกชุดหนึ่งปกติชุดเนี้ยก็อยู่อีกพันกว่าบาทสี่ชิ้นเนี้ยก็สองพันกว่าเกือบสามพันแล้วเนาะ
ครับ
แต่วันนี้เราแถมให้อีกหนึ่งคุณอีกหนึ่งขวดเป็น Men's Ocean อีกหนึ่งขวด
ครับผม
ทั้งหมดจาก ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เหลือ พันเก้า
พันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่มาดามไม่รู้นะเอาเท่าที่ทันนะฮะเพราะเอามาหมดทั้งวัดแล้วรุ่นนี้
ครับ
เพราะเชื่อว่าเป็นรุ่นที่มีกินไม่หมด
ครับ
สำหรับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราอยากจะให้คุณเนี่ยเนื่องจากวันนี้เป็นน้ำหอมของตัวเองอยากให้คนที่ได้ไปเนี่ยมีกินมีใช้ไม่จบไม่สิ้นเอาไปบูชาเป็นมงคลนะฮะ at F I N Fin สิบหก at F I N Fin สิบหก หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ซึ่งในพระอุปคุตเนี่ยมีบรรจุ ตะกรุดกาสะท้อนซึ่งก็เชื่อว่าคนที่บูชาคุณไม่ต้องไปเลี่ยมหรอกเอาแค่ติดไว้ในกระเป๋าอะ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งจ้ะหนูจ๋าน้ำหอมวันนี้โปรโมชั่นอะไรบ้างลูก
นี่นะฮะก็ Sensuous หนึ่งขวดนะครับกับโลชั่น Sensuous เนี่ยนะฮะผมหนึ่งหลอดแล้วก็น้ำหอม Fin in Black หนึ่งขวดแล้วก็โลชั่นน้ำหอมเนี่ย Fin in Black อีกหนึ่งหลอดเป็นสี่ชิ้นแล้วนะน้ำหอมสองโลชั่นสอง
นี่ยังได้ Men Collection Ocean อีกหนึ่งขวด
อ่าเป็นห้าชิ้นนะครับในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แต่วันนี้คุณได้น้ำหอมสามขวดนะฮะโลชั่นอีกสองพันเก้าร้อยเก้าสิบพระอุปคุตเนี่ยก็แล้วแต่ใครสั่งมาถ้าได้ก็ได้แล้วกันนะฮะเพราะเราเอามาจากหมดวัดจริงๆเป็นของครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลวันนี้อยากให้พระอุปคุตเนี่ยไปทำให้คนไม่อดไม่อยากเราไม่อยากให้ความศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องแบบว่ามาเป็นพุทธภาชิพุทธพาณิชย์ทุกสิ่งทุกชิ้นเราเอาออกมาจากวัดจริงๆเราเอาออกมาจากวัดจริงๆแล้วออกมาจากครูบาน้อยอยากจะให้ท่านได้มีโอกาสบูชาแล้วถ้ามีสักครั้งหนึ่งคุณมากันนะฮะที่วัดพระอุปคุตวัดศรีดอนมูล at F I N Fin สิบหก หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะฮะอีกครั้งหนึ่งฮะ
ฮะก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้โปรโมชั่นนะครับน้ำหอม Sensuous ของพี่มดดำหนึ่งขวดนะฮะพร้อมกับโลชั่นน้ำหอม Sensuous อีกนะครับอีกหนึ่งหลอดและก็ยังมี original ของเขา Fin in Black หนึ่งขวดแล้วก็โลชั่นน้ำหอม Fin in Black อีกหนึ่งหลอดนะครับแล้วก็ยังมีอะไรฮะน้อง
ยังไม่พอครับยังแถม Men Collection กลิ่น Ocean อีกหนึ่งขวดนะครับผม
ครับผมรวมทั้งหมดเนี่ยห้าชิ้นก็คือน้ำหอมสามโลชั่นสองนะฮะราคาโปรโมชั่นวันนี้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นและยังมีนี่ฮะเฉพาะ
มาดามแต่มาดามอันนี้แล้วแต่คุณจะได้ไปนะฮะเพราะได้แค่ไหนแค่นั้นเพราะมาดามขอหลวงพ่อมาแค่นี้คือเราทำบุญไปเมื่อกี้เราเอาทำบุญในที่เราไปถ่ายทำทุกที่ท่านก็ใช้ของเรามาเอาของนี้เท่ากับคุณได้ร่วมทำบุญไปกับเรา at F I N Fin สิบหก หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะฮะอีกครั้งหนึ่งฮะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ add ไลน์มาที่ at fin หนึ่งหก ครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง ซันเองได้มีโอกาสไปถวายพระอุปคุตกับมดดำที่ บึงกาฬมาแล้ว
ครับ
ครั้งนี้ได้มาตามรอยพระอุปคุตเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ก็รู้สึกว่ารู้สึกเป็นเป็นอะไรที่เป็นเกียรตินะครับเพราะว่าพระอุปคุตเนี่ยท่านเด่นเรื่องการอุดมสมบูรณ์พี่มดคือผมก็อยากอุดมสมบูรณ์ด้วยผมก็เลยแบบตามตามพี่มดไปมูทุกที่ครับ
อย่างมาตูมแหละได้ไปถวายที่บึงกาฬด้วย
ไปมาด้วยครับผมก็จริงๆมันก็ดีนะพี่มดเพราะว่าเราสถานการณ์ช่วงเนี้ยเหมือนแบบเราเริ่มกลับมาลืมตาอ้าปากกันได้เพราะฉะนั้นพอบูชาพระอุปคุตอ่ะมันเป็นเรื่องของปากท้องโดยตรงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ถูก
ครับ
ซึ่งพระอุปคุตเนี่ยเขาบอกอาจจะเหมาะกับช่วงนี้
อืม
ครั้งหนึ่งตอนสังคายนาพระไตรปิฎกสมัยก่อน เขาบอกว่ามีมารมาผจญ แล้วจนไม่สามารถสังคายนาพระไตรปิฎกได้พระอุปคุตเนี่ยขึ้นมาปราบมาร เหมือนกับทุกวันนี้ฮะศาสนาพุทธถามว่าให้เด็กวัยรุ่นเข้าวัดเหรอ
น้อย
ไม่มีใครอยากเข้าวัดหรอกฮะ พระกินหมูกระทะพระกินเบียร์พระจัดปาร์ตี้พระขายยาบ้าเราไม่อยากเข้าวัดหรอกฮะเขาบอกอาจจะถึงยุคที่ของพระอุปคุตท่านจะเสด็จขึ้นมาปราบมารหรือเปล่าก็แล้วแต่ความคิดกันนะฮะตรงจริง คุณจะเชื่อไหมครับ ว่าปาฏิหาริย์เรื่องหยก มีจริงๆ หยกเลือกเจ้าของ เริ่มจากหินก้อนเดียว
หินก้อน
ฟื้นเลย
โอ้โหเราอยู่ในธุรกิจได้เพราะหินก้อนนั้น
กี่แสนล้านคนแล้วก็ไม่รู้ที่เชื่อว่าหยกเป็นหินที่มีพลังโดยเฉพาะยิ่งพลังการปกป้อง ตรงนี้ คือ ตอนทำพิธีเสร็จเนี่ย เส้นเขียวมันแบบ
ต่อหน้าเลย
สนับสนุนโดยให้รักดูแลชีวิต ไทย ประกันชีวิตปากดีขนาดนี้ช่วยดูแลช่องปากและฟัน มดดำเลือก ยาสีฟัน Wonder Smile เครื่องปรับอากาศ Carrier save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier